เอาล่ะพี่ซีดเบเกตตอนนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันใน ARK Primal ของเราโอ้โหก็ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะมี part ที่2อะนะก็เบเกตบอกว่าโอ้โหมีจริงๆแล้วมันจะมีอะไรอีกหลายอย่างเยอะแยะมากมายเลยนะโดยเฉพาะ monster ใช่ไหมเบเกต monster มันมีอะไรบ้างวะเห็นว่ามันมีแบบว่า
เยอะเลย
monster ระดับธรรมดายันอะไรนะโอเมก้าเชนรอนเลย
เออมันมีแบบโอเมก้าและแบล็กโอเมก้าด้วย
นักเกยเฮียแล้วตอนนี้นะครับผู้ชมพวกเราก็มียานอวกาศด้วยนะแม่ง
เยอะมากเลย ฟาร์มมา
ฟาร์มมา let's go นี่มันทำดีกว่าไอ้เฮีย ARK ปกติซะอีกหรือนี่คือ ARK ปกติวะเนี่ย นี่คือของ
ไม่รู้เหมือนกัน
ARK ปกติปะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ะ
ไม่เคยเห็นนะอันนี้
พวกมึงอย่าตกนะตกรายงานเข้าเลยแหละวางเตียงไว้บนนี้ได้ไหม ตอนนี้เรา up fortitude เอาไว้เยอะมากเลยนะครับผู้ชมอาจจะต้านทานอากาศหนาวได้นะแต่ก็ไม่รู้ว่าต้านได้นานขนาดไหนนะ
เฮ้ยตั้งเตียงให้ด้วย
อ้าวงี้ก็ตรงนี้ก็คือบ้านพวกพี่แล้วล่ะน้องเอ๋ย
ระวังมาถล่มไปทั้งลำนะ
มันมีมันตัวใหญ่เท่าภูเขาป่ะเกิด
มันมีมันระดับโคโลซัสเนี่ยลองดูไหม
เฮียโคโลซัสเสกได้อะ
เออลองตรงนี้เลยไหมโล่งๆตรงนี้
เอาเดเดี๋ยวให้พี่ซีดบนยานเนี่ยยิงแล้วล่ะ
เดี๋ยวผมจะมองไปตรงนั้นอยู่นิ่งๆนะเฮ้ย
ข้างล่างมีนิวเคลียร์
มีตัวยิง missile อยู่ข้างล่าง ตัวยิง missile อยู่ข้างล่างระวัง
ไม่ต้องห่วงนี่มันยัด <laughs> กูอะไรจะพูดนี่มันยานทานอ ยานทานอไอ้น้อง
แม่ง กระสุนกระเด้งเข้าหน้าตัวเองตายอะไรวะ
ถูกเด็กทอยโดยหน่องพี
มึงยิงยานเหรอมึงยิงยานเหรอ
ไอ้กูยิงมอน แม่งเอ้ย
โถ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่า
เฮ้ย
ทีเดียวตายเลย
แม่เกณฑ์พวกพี่เกินนะ
เดี๋ยวผมจะลองเสกตัวแบบโคโลซัสมาสักตัวนะ
แล้วพวกพี่จะสู้ยังไงพี่รีบขึ้นมาแล้วเฮ้ย
ดีเหรอ
แป๊บนะแป๊บนะเดี๋ยวผมต้องมองข้างบนฟ้ามากกว่านี้ โคโลซัส
ว้าย
โอ้ยหนีแล้ว
เอา
โอ้ยดู
โอ้ยมัน
เฮีย
มันเสก
เสกมอนได้ด้วย
ลูก
เชี่ย
แล้วมันวิ่งเลย
เหี้ย หายไปไหนอ่ะไอ้เหี้ย ยานของกูหายไปไหนอ่ะ
อุปกรณ์เทคนิค อุปกรณ์เทคนิคเอ้ยหายไปแล้ว
แม่งตบมุนเลยเมื่อกี้
เบเกตเอายานไปพี่เร็วเอาแล้วกูตรวจสอบเจอคนละสัตว์ด้วย
โคโลซัสตายไปแล้วพวกพี่อยู่ไหน
เกตไม่อยากเป็นอมตะ ไม่อยากตายแล้ว
เฮ้ยพี่ขอยานเมื่อกี้เบเกตเร็วเบเกตเร็ว
แล้ว
เร็ว
ไม่ไปที่เกิดแล้วนะ
การจะกำจัด monster โอ้โหระดับแบบนี้ได้
มันตายไปแล้ว
การจะกำจัดไคจูระดับนี้ได้มันต้องการเยเกอร์เบเกต เอ้ยเบื่อ
เยเกอร์2คันเอามันเป็นแบบธาตุมันเป็นแบบแยกธาตุเฉยๆเอาธาตุ
ใน
creator เลยไหมตัวแรงสุด
เฮ้ยท่า creator เหมือนกัน
ธาตุ creator นะ
แล้วรถ ATV Tech เนี่ย
เราน่าจะปลอดภัยเลยเนี่ยกูว่า
ใช่อะ part แรกกูตายเมื่อวันนะ
ธาตุ creator
โอ้
ไหนอะ
ย
ไหนเยเกอร์มึงอะไปเกิด
เฮ้ยแล้วรถดูปลอดภัยจริงด้วย
ไหนเยเกอร์มาไปเกิด
กูก็นึกว่าเยเกอร์ท่านเกียร์เตอร์
ไม่หมายถึงมอนธาตุ creator
เอามาทำอะไรสู้ยังไง
ไม่เอาเยเกอร์
เยเกอร์มาก่อน
พวกจะให้พวกกูขับ ATV ไปสู้ไคจู
<laughs>
ยังไม่ทันได้ทำอีอะไรเลยไม่เกิดจนไม่มึนหัวไม่เกิด มึนแล้วไม่เกิด
ลุกจนเซ็งแล้วแหละ
โอ้ย
เป็นแบบขั้นซุปเปอร์เลย
เฮียยิปซีแดนเจอร์เฮีย
ขั้นยักษ์เลย
ไหนวะ
ต้องไงไปเกตพี่ต้องไปเกตอ่ะ
กูมึงอยู่ไหน
กูอยู่ข้างหลังมึง แล้วเราจะขึ้นไปตรงนี้ยังไงวะ
กูจะตายแล้ว
โถ่เอ้ยพี่ซีด เอาเลยไปไอ้
กูขอโทษ
จะต่อยทำไมแล้วลุกมาแรงไอ้เหี้ยกูสาววิ่งมา กูสาววิ่งมา
พี่จะเอาขั้นไหนขั้นเอ็กโซแบบเมื่อกี้หรือขั้นกลางๆที่เราเคย
ขั้น
เอ๊ะ
ใช้
สุดยอดเลยแกขั้นสุดยอดอะ
ทำไมยังขั้นสุดยอดเราไม่สามารถสู้ได้มาก่อน
มาดูดิมองมุมเนี่ย ขอแบบตัวใหญ่อลังการเลยเหมือนกัน
เอาเดี๋ยวไปเก็บเซอร์ไพรส์ตัวเท่าแค่ก้อนหินก็พอแล้วไปเก็บ
<laughs> รู้สึกว่าเมกาเมกจะ spawn ไม่ได้อ้าว
ลองมาอุ้ย
เฮ
เว้
้
ย
ยตื้อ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 ไร โอ้ย ยา ระเบิด กูบินไปเลย ไม่ก้าวเม่ พวกกูเหมือนเด็กรอดูด้วยความหวังไอ้เหี้ย
นี่ตัวเล็ก
โอ้โห
โอ้โห
ยาก
นี่มันกบไปแก พวกไม่ต้องการกบ
ไม่เกมมันเข้าไม่ได้ด้วยซ้ำไม่เกม
เอาคันข้างๆไปก็ได้
เฮ้ยตัวนี้ได้อยู่ไอ้เหี้ย
แม็กเวลหนึ่ง แม็กเวลหนึ่ง
นี่ไงเล่า
ตีไปก่อนเลย
เดี๋ยว
ยกมือขึ้น
มึงเลเวลหนึ่งกูต่อยตายแล้วเว้ย
อ้าวเฮียมาต่อยดู เย้ มันต่อยตายจริงมันไม่โบยเฮีย
โอ้ยเวล10,000
โอ้ยอุท่าเลย
ย่าพร้อมแล้วพวกพี่สองคน
เอาระดับโอเมก้าแบบเมื่อกี้มั้ยที่พี่เจอ
ได้หมดอ่ะได้หมดแหละใช่ไหมพี่บี
ได้หมดอะพี่ฆ่าทิ้งหมดอะเมื่อกี้
โอเคจากนั้นระดับโอเมก้านะ
มาแล้ว
พี่คู่หู
มันจ <laughs> มดิน
เอเลี่ยน
มันจมดินมั้ย
จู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  โอ้ยไม่เป็นไร
เติมพลังงานลดลง เติมพลังงานลดลง กูไกลไป
มองไม่เห็น หุ่นแม่งโคตรกระจอกเลย
แกพี่ไม่ได้ต้องการเลเวล10,000พี่ต้องการเลเวล1 ล้านเลยแก
ระเบิดไอ้เหี้ยแม่งพวกกูเลเวลล้านเลยนะเว้ย
โอ้ยตายเลยเหรอ เออ
ถ้างั้นก็เอาระดับอาเซนเลยมะ
เอาไปให้หมดนี่ไปเกตพี่ไม่กลัวหรอกตอนเนี้ย
แม่งอาเซนสไปโนเลยมันซะ
ไหนไอ้เซนไปโน แทงไปกี่ทีก็ตายเลยโอ้โหนี่
กระจอก
กระจอกเอ้ยฟันทีเดียวหายไปเลยหายไป
โอ้ย
ถ้ามันล่องหนมันล่องหน
เลย
น่าจะตายแล้วนะเบเกตมันกระจอกมากเลย
นั่นเหรอ
เฮ้ย
หมี
หมีเหรอนี่
ความ
นี่ไงเฮียสู้พวกพี่อะ
ต้องผมว่า พวกพี่เก่งกันเกินไปแล้วต้อง
เนโรติกอะไรได้ปะลองบอสเลยเนี่ยนี่
นี่ร่างจริงมาแล้วเนี่ยร่างขั้นสูงสุดอยู่ข้างหลังพี่
โอ้ยไม่เจ็บโว้ย
เฮ้ยมันชาร์จอะไรพี่กด F ดิยัดมา
กดเอสเหรอ
ตัวอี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 ชวีต
ตัวอีกูลงเลยไอ้ควาย แม่งเอ้ย
ไอตัวขาวนั่นเหมือนเป็นตัวมั่วเฉยอย่าไปยุ่งกับมันไปยุ่งกับตัวแดงเนี่ยตัวขั้นสูงสุด
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยทีเดียวตายเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมมันไม่มันตายอ่ะ
ทีเดียวตายเลยอะ
มันเลเวลเท่าไหร่อ่ะ
3,500,000
3.5 ล้านเลยอ่ะ
เลเวล35กูยังตีไม่ตายเลย
โอ้โหเยเกอร์ระเบิดเลย มึงบ้าไปเกต
หยุดนะหยุดนะ
พวกกูจะต้องตีกี่ชาติกว่าจะชนะเนี่ยเอ้ยเรากลับไปเกาะลอยฟ้าเหอะโอเคครับทุกคนหลังจากที่เราไปผ่านเรื่องบ้าๆมาแล้วก็ตื่นขึ้นมาจากความฝันนะตอนนี้ผมก็มีชุดเทคด้วยแหละแต่ผมใส่ไม่ได้ผู้ชมใส่ได้แต่รองเท้าเพราะฉะนั้นกูจะยัดพลังงานทั้งหมดใส่ในรองเท้าอ้าวตอนนี้ก็กระโดดไม่ตายเลยใช่ไหมวะชัวร์เลยแหละโอ้ยโดนชมจันทร์อ่ะเฮีย
ผมดึงแล้ว
อยากได้
เราไปหาบอสกันดีกว่าจะได้ใส่ชุดเทคได้
อะ
ฮ่าฮ่าบอสเออ
โอ้ย
เอา เฮ้ย
ยิงกูก็ตายใน
รองเท้าเทคทำงา
ไง
นรองเท้าเทคทำงานก็ให้
โอ้ยตกยกเซตเลย
เฮ้ยรองเท้าเทคทำงาน เอารองเท้าเทคทำงานเฮียคุณจะมีวันตกตายเอ้ยโดนดึงไม่หยุดเลยแล้วก็ไปเกณฑ์พี่อยู่ในสถานที่ที่ไม่ควรอยู่ แล้วก็ไปเกณฑ์ทำไมด้วย ไม่นะรองเท้าเทค
โอ้มันจะเสกเมกะเมกไม่เห็นจะเสกได้เลย
Upload Data เกิดใหม่เลยมาเป็น human เลยกู
เฮ้ยตัวใหม่
เดี๋ยวไฮรัสวิโก้ไปเล่นก่อนมั้ย
อุ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย พวกเราเล่นลุยๆแล้ว
เฮ้ยเสียงดังเว้ย มันจบลงแค่นี้เลยเหรอวะไอ้เหี้ย มันจบลงแค่นี้เลยเหรอแล้วยายพี่เล่นอะไรไปเกิดปางกอง
อันนี้เอาใหม่ เอาใหม่ไฮรัสวิโก้
อะไรบุกจะไป โอ้โหนี่ขับบนน้ำ
เฮียสะเทินน้ำสะเทินบกเว้ยน้อง
โอ้เราไปเสียงดังได้ใจเลยวะ
เออดังที่บอย
พวกไดโนเสาร์มันต้องแบบว่าอยากกัดเราอะ แต่มันกัดไม่เข้าอะรถแท็กเว้ย
นี่คืออะไรจมน้ำแล้ว
<laughs> มันจบแล้ว
ไอ้เฮียมันจมเร็วจังวะไอ้เฮียรถเฮียเนี่ย
มาได้แค่นี้เองเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอะอะไรอะ
ทำไมถึงเป็น Demonic Dragon มาเกิดข้างๆวะเฮ้ยไดโนเสาร์สีขาว
ไหนอะ
เฮ้ยไดโนเสาร์สีขาว
เออว่ะ
ไดโนเสาร์สีขาว
ว้าวสปิริตสไปโดมันยิงกูทีเดียวตายเลย
เฮ้ยแล้วหินนี่คืออะไรอ่ะ
ไอ้หินนี่คืออะไรอะ
เฮ้ย
อะไรอะหินอะไรอะมันแปลงร่าง
หินไงทำไมมันกลายเป็นโกเลมอ่ะเอาละเครื่องยนต์ไม่ขยับ
เอาพลังงานหมดเลย
ไม่ไปแกเป็นตัวตลกตัวตลกอยู่ข้างหลังไปแกตัวตลกไปแกตลกเป็นตัวตลก
เอ้ย กูยิงก่อนเลย
พี่มาขับยานหน่อยได้พี่
ไหนมา
อ๋อเจอแล้วพวกพี่ตรงนี้กันเองหยุดก่อนขอยืนด้วย
Homo option ทำการ Homo option Demolish เอากลายเป็นซากเลย
แมมโมลิกก็ทำลายสิพี่
โอ้
ไอ้ควาย โว้ว เฮ้ยมังกรเต็มเลย นี่เสกหรือว่าธรรมชาติ